แฟนผีได้เฮ เซ็นมานูเอล อูกาเต้ สัญญา ห้า ปี อาร์เซนอลยืมเนโต้จากบอร์นมัธ ลาปืนถาวร พาเลสคว้าเอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย สวัสดีครับ วันนี้ช่องฟุตบอลนิวจะมาอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอล ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน เราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยนะครับ อูกาเต้เซ็นร่วมทัพผีแดงสัญญา ห้า ปี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าตัวมานูเอล อูกาเต้ มิดฟิลด์จากปารีสแซงต์แชร์แมงโดยค่าตัว สองพันสี่ร้อย ล้านบาท พร้อมสัญญา ห้า ปี และออปชั่นขายเพิ่ม สิบสอง เดือน ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปี มาเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด ในวันสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์นี้ ถึงแม้อูกาเต้จะกลายเป็นสมาชิกใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ก็น่าเสียดายที่นักเตะไม่สามารถลงเปิดตัวในเกมแดงเดือดได้ ต่อไปเราไปดูทางอาร์เซนอลกันบ้างนะครับ อาร์เซนอลยืมเนโต้จากบอร์นมัธสำหรับเนโต้ถือเป็นผู้รักษาประตูตัวแทน เอรอนแรมเดล ผู้รักษาประตูชาวอังกฤษที่ย้ายจากอาร์เซนอลไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันในฐานะผู้รักษาประตูมือสอง ต่อจากดาบิดลายา และเราปิดท้ายกันที่คริสตัลพาเลสคว้าเอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย จากอาร์เซนอลเปิดตัวเป็นแข้งใหม่คริสตัลพาเลสหลังย้ายมาจากอาร์เซนอลโดยค่าตัวทะลุพันล้านบาท เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย หัวหอกวัย ยี่สิบห้า ปี ได้เซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นเซลเฮิร์สพาร์คเป็นเวลา ห้า ปี หรือจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า ตามรายงานข่าวค่าตัวการย้ายทีมจากหลายสื่อระบุตรงกันว่า ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท แถมโบนัส ห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท และนี่ก็เป็นข่าวสารอัปเดตวงการฟุตบอล ถ้าถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ